จองผ้าม่านกับมะลิดีไซน์วันนี้ได้อะไรบ้าง แน่นอนนะคะ ลูกค้าจะได้ผ้าม่านกัน UV กันแสงกันความร้อนค่ะ และที่สำคัญก็คือกันฝุ่นได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกเนื้อผ้าเลยค่ะ แบบผ้าม่านที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามโปรโมชั่นนะคะ เริ่มจากม่านตาไก่เลยค่ะ ที่ทุกคนเห็นบ่อยมากๆ มีเยอะมากๆ ม่านจีบนะคะ ที่นิยมใช้กันมายาวนานมากๆนะคะ และม่านลอนรางจีบค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ม่านพับก็อยู่ในโปรโมชั่นค่ะ ม่านจีบรางโชว์ ม่านลอนรางโชว์ก็อยู่ในโปรโมชั่นเช่นเดียวกันค่ะ สามารถเลือกคละได้ทุกตัวเลยค่ะ คละห้องคละแบบได้หมดเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ถ้าลูกค้าจองโปรวันนี้ ม่านลอนรางจีบ ม่านจีบนะคะ จากรางปกติแบบนี้ รางปกติเป็นยังไงลูกค้างง <laughs> สังเกตด้วยตาเปล่าอาจไม่รู้ว่าแบบไหนคือรางธรรมดา และแบบไหนคือรางพิเศษ ต้องได้จับและสัมผัสนะคะ แต่วันนี้หวานจะทำให้ดูเลยค่ะ ถ้ารางแบบธรรมดานะคะ เสียงเขาจะค่อนข้างดังค่ะ เพราะว่าไม่มีตัวซับเสียงด้านในนะคะ แต่ถ้าเป็นรางของมะลิดีไซน์ของเรานะคะ อัพไปให้เลยค่ะ เป็นรางแบบซับเสียงอย่างดีนะคะ มองด้วยตาเปล่าไม่รู้เลยว่าอันนี้คือรางแบบพิเศษอย่างดีค่ะ บอกเลยว่ารูดลื่น รูดง่าย และเสียงเบามากๆค่ะ ไม่ว่าจะลูกหลับก็ไม่ต้องกลัวลูกตื่นเลยนะคะ เวลารูดม่านคือเสียงเบามากๆ ด้านในนะคะจะมีตัวซับเสียง ตัวซับเสียงตัวนี้นะคะ จะช่วยให้ผ้าม่านของเราเนี่ยรูดลื่นรูดง่าย และที่สำคัญก็คือเสียงจะเบามากๆ เบากว่ารางแบบทั่วๆไปมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คืออัพเพิ่มให้ไปเลยฟรีๆในโปรโมชั่นนะคะ ที่เป็นแบบม่านจีบ ม่านลอนรางจีบนะคะ ก็เพิ่มตัวนี้ไปได้เลยค่ะ ยังนะคะ ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ จองโปรกับมะลิดีไซน์ของเราก็แน่นอนค่ะ รับไปเลยนะคะ ผ้าโปร่งนะคะ เนื้อดีๆ สวยๆ แบบนี้ หลายคนบอกว่า เอ๊ะ เวลาไปหน้างานเนี่ย ไม่มีผ้าโปร่งไปให้ดูเลยนะคะ ก็แบบนี้เลยค่ะ ผ้าโปร่งคือเนื้อสวยๆหนาๆ นุ่มๆ แบบนี้นะคะ ซักได้นะคะ ดูนะคะ เนื้อคือแบบดีมาก ลวดลายคือสวยมากนะคะ ลายแบบน้อยๆนะคะ ลายไม่เยอะมาก texture คือสวยมาก เข้ากับม่านได้ทุกแบบ ติดออกมาคือไม่เอาค่ะ ติดแล้วคือดูสวยดู modern ค่ะ ผ้าโปร่งแบบนี้ก็มีแถมให้ในโปรโมชั่นไปเลยนะคะ ยังไม่หมดค่ะ แถมให้อีกนะคะก็คือพู่นะคะ พู่ก็คือสายรวบม่านแบบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นอกจากสายรวบม่านที่เป็นผ้าแล้ว เราก็ยังมีสายรวบม่านสวยๆแบบนี้ให้ แถมให้เพิ่มไปอีกเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นที่ลูกค้าจองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็คือตะขอนั่นเองค่ะ หลายคนคงจะนึกถึงการติดม่านแบบสมัยก่อนก็คือจะติดให้ตะขอเป็นพลาสติกเนาะแตกง่ายหักง่ายมากๆนะคะมะลิดีไซน์ก็เลยนี่เลยค่ะ สั่งเป็นตะขอไทเทเนียม เนื้อโลหะอย่างดีนะคะ อันนี้ก็คือแถมให้ลูกค้าไปเลยลูกค้าไม่ต้องอัพเพิ่มไม่ต้องเสียตังค์ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อผ้าม่านแค่1ชุด2ชุด เราก็ให้เป็นตะขออย่างดีแบบนี้ไปใช้เลยค่ะ ได้ใช้งานกันนานๆนะคะ ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยค่ะ บอกเลย และถ้าผ้าม่านในโปรโมชั่นที่หวานพูดไปเมื่อกี้ ยังไม่ถูกใจลูกค้านะคะ เรายังมีอัพแบบลอนรางเทปด้วยค่ะ ลอนรางเทปเป็นยังไง ลอนรางเทปก็คือแบบที่ลงหน้าเพจกันเยอะๆ ลูกค้านิยมติดเป็นอันดับหนึ่งนะตอนนี้ ลอนสวยมากๆค่ะ ลอนจะตรงลงมาจากข้างบนถึงข้างล่างเลยค่ะ ลอนใหญ่ผ้าเยอะค่ะลอนรางเทปคือเราจะมีเทปไปเย็บกับผ้าม่านค่ะ ถ้าให้ดูจากรางเทปเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะมีเทปตรงนี้นะคะ ไปเย็บกับผ้าม่านนะคะ แล้วเราค่อยๆเอามาติดแขวนแบบนี้กับราง แม้จะเป็นลอนรางเทปแบบนี้ก็แน่นอนนะคะ จะมีทั้งแบบทั่วๆไปที่นิยมใช้ราคาย่อมเยาค่ะ และมีแบบพิเศษค่ะ แตกต่างกันยังไง แน่นอนนะคะ แบบทั่วๆไปเวลารูดนะคะ เสียงก็จะดังแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือแบบทั่วๆไปมองด้วยตาเปล่าก็แน่นอนค่ะ ไม่รู้เลยว่าเป็นแบบทั่วไปหรือแบบพิเศษนะคะ อันนี้คือแบบทั่วๆไป ติดแล้วถึงจะรู้ว่าบอกเลย แต่แน่นอนนะคะมะลิดีไซน์ของเราไม่ใช้แบบทั่วไปอยู่แล้ว ต้องพิเศษนะคะ รางแบบพิเศษเป็นยังไงมาท่อนฝั่งนี้แล้วกันนะคะ ฝั่งนี้คือรางลอนเทปนะคะ ซึ่งให้ดูนะคะ จากอันนี้ก็คือตะขอความเป็นตะขอเขาจะเหมือนกันนะคะ นี่เนาะ อันนี้ลอนรางเทปเหมือนกัน นี่ตะขอดูที่ตะขอแล้วกันนะคะ ตะขอเขาจะเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะ อันนี้ก็คือแบบทั่วไปมีเสียงดัง ส่วนรางแบบพิเศษที่มะลิดีไซน์เลือกใช้ก็คือ แบบซับเสียงนั่นเองค่ะ ดูด้วยตาเปล่าไม่รู้เลยเห็นไหม <laughs> นี่ดูนะคะ นี่คือเสียงเบามาก เสียง soft มาก รูดลื่นรูดง่าย นี่คือเสียงเบามากๆเห็นไหมคะ และรูดลื่นรูดง่ายนะคะ นี่คือรางลอนเทปแบบซับเสียงค่ะ แน่นอนค่ะ ถ้าอยากได้ลอนรางเทปแบบนี้ ต้องทำยังไง ตอนนี้ร้านมะลิดีไซน์ของเราจัดโปรโมชั่นค่ะสำหรับลูกค้าที่จองโปรแบบปกติและอัพเพิ่มค่ารางนะคะ ได้ลอนรางเทปแบบซับเสียงแบบนี้ค่ะ รับไปเลยนะคะ ส่วนลดค่าราง 20% ด้วยกันค่ะ จากปกติต้องเพิ่มเมตรละ 300 บาทเฮ้ยนิ้วไม่ไป <laughs> จากปกติที่ต้องเพิ่มเมตรละ 300 บาทนะคะ ลดไปเลยค่ะ 20% เหลือแค่เพิ่มเมตรละ 240 บาทเท่านั้นเลยค่ะ คือแบบพิเศษมากๆ ไม่จองโปรตอนนี้จะไปจองตอนไหนคะ ราคาพิเศษ แถมอัพผ้าไหม แถมผ้าโปร่ง แถมพู่และที่สำคัญตะขออย่างดีอีกต่างหาก ใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ที่เพจด้านล่างนี้หรือที่ LINE @มะลิดีไซน์ค่ะ